เราจะทนกันไปได้นานสักเท่าไหร่ก็ทนกันไปเถอะเพราะความคิดถึงมันมาก
อ้าวพี่เทพ
สวัสดีครับคุณนาย
สวัสดีจ้ะ
น้องหนู
มาแต่เช้าเชียว
ที่นี่เขาตื่นเช้ากันทุกคนนั่นแหละค่ะคุณแม่ใช่ไหมพี่เทพ ฝากด้วยค่ะ
อ้าว ไม่ไปด้วยกันเหรอ
น้องหนูมีนัดนะคะ
พี่ไปส่งไหม
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะคะน้องหนูนัดกับเพื่อนไว้ที่ร้านกาแฟในเมืองอยากจะคุยกันกระจุกกระจิกไม่รีบร้อนนะคะ
ก็ได้ ไปกันนะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวจะสาย
ดูแลตัวเองดีๆล่ะ
ค่ะ
นี่ไม่ได้เก็บกระดูกกันไว้เลยเหรอ
ไม่ครับ คุณน้าสั่งไว้ว่าถ้าตายไปให้เอาเถ้ากระดูกมาโปรยที่นี่ คุณน้ารักบ้านทุ่งสวรรค์มาก อยากอยู่ที่นี่ตลอดไป
สีดา ฉันขอโทษเธอนะ ที่เข้าใจเธอผิด เสียดาย เราน่าจะเป็นเพื่อนที่ดีกันได้ ขอโทษจริงๆนะ สีดาน่ะ เขาเป็นเพื่อนที่ดีของคุณอเนก แต่เป็นเพราะฉัน ที่ตามืดบอด เอาแต่ใจตัวเอง คิดอะไรไม่มีเหตุผล
คุณน้าไม่เคยถือโทษโกรธคุณนายเลยนะครับ ตรงกันข้าม น้าสีดารักน้องหนูที่สุดเลยครับ
ข้อนั้นนะฉันรู้ แต่ว่า ฉันบ้าไปเองไง คิดไปเอง จริงๆแล้วเนี่ย คำขอโทษ ฉันว่ามันยังน้อยเกินไปนะ หวังว่าสีดา คงจะอภัยให้ฉันนะ
เรากลับกันนะครับ
เดี๋ยวก่อน ฉันอยากจะแวะไปอีกที่หนึ่ง ดิฉันจะแก้ปัญหาพวกนี้ยังไงดีเจ้าคะ
ตอนนี้ทนายสมชายกำลังหาหลักฐานอยู่ครับ เราคงต้องรอสักพัก
ทำไมคุณนายถึงได้ร้อนใจเรื่องนี้ขึ้นมาล่ะ
ก็เพราะว่าเมื่อวาน พักพี่ไหลเขามาหาฉันค่ะ ฉันอาจจะดูโง่ ไม่ทันคน แต่ฉันก็เชื่อ ว่าการที่พักพิไลให้ไพทัศน์แต่งงานกับยายหนู เขาต้องมีอะไรซ่อนอยู่ค่ะ
ทำไมคุณนายคิดอย่างนั้นล่ะครับ ในเมื่อคุณหนูกับไพทัศน์ ก็รู้จักกันมานาน เกือบจะมั่นกันด้วยซ้ำ
อันนั้นน่ะ ฉันไม่เถียง แต่ฉันไม่เคยเชื่อเลยว่า คนอย่างพักพิไล จะเอ็นดูหรือว่ารักใครจริง นอกจากตัวเอง
โยมแน่ใจอย่างนั้นหรือ
ดิฉันรู้จักพักพิไลมานานค่ะ แล้วก็แน่ใจ ว่าคนอย่างพักพิไล ไม่เคยรักใครจริง นอกจากตัวเอง แม้แต่ไพทัศน์ลูกชายเขาก็เถอะ เขาจะต้องซ่อนอะไรไว้แน่นอน
น้องหนู ทำอะไรครับ
เปล่าค่ะ คุณแม่ตื่นแล้วเหรอคะ
ตื่นแล้วครับถามหาน้องหนูด้วย
อ๋อค่ะ
ไม่ไปด้วยกันเหรอ
น้องหนูมีนัดนะคะ
พี่ไปส่งไหม
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะคะน้องหนูนัดกับเพื่อนไว้ที่ร้านกาแฟในเมืองอยากจะคุยกันกระจุกกระจิกไม่รีบร้อนนะคะ
น้องหนู
ทำไมยายหนูทำไม
ในที่สุด
พี่ทัศน์คะ
นกร นั่งก่อนสิคะ น้องๆ
ไม่เป็นไรค่ะนกรไม่หิว
ดื่มสักหน่อยสิคะมาร้อนๆนะ
ถ้าทางร้านที่นี่จะแพงมากคงไม่เหมาะกับคนที่มีหนี้ขนาดนกรหรอกค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะนกร เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง พี่บอกแล้วไงว่าหนี้สินของนกรเนี่ยพี่จัดการได้ ขอแค่นกรไว้ใจพี่
ที่นกรนัดพี่ทัศน์มาในวันนี้ก็เพราะจะพูดให้ชัดเจน ว่านกรไม่มีวันรักพี่ทัศน์ ไม่ว่าพี่ทัศน์จะช่วยใช้หนี้ให้นกรมากมายแค่ไหนมันก็เป็นไปไม่ได้ค่ะ
หมายความว่ายังไงอะคะ
ไม่ว่าพี่ทัศน์จะยกเรื่องหนี้หรือว่าเรื่องอะไรมาก็ตามนกรก็ยืนยันว่าเรื่องของเรามันเป็นไปไม่ได้ ไม่ว่าจะในฐานะพี่น้องหรือว่าคนรัก มันก็ไม่มีวันนั้นเด็ดขาดค่ะ
นกร นกร อย่าปฏิเสธพี่ พี่ขอร้อง
พี่ทัศน์มีศักดิ์ศรีบ้างเถอะค่ะแค่ที่พี่ทัศน์ทำอยู่มันก็น่าอายมากพออยู่แล้ว
นกร
ปล่อยนะคะ
เพราะมันใช่ไหมอะ ไอ้ธัญเทพใช่ไหม นกรถึงได้เปลี่ยนไปขนาดนี้อะ
ไม่ใช่ค่ะ ปล่อย ปล่อยนะคะ
แล้วเพราะอะไร ฮะไหนบอกพี่สิ
ก็เพราะพี่ทัศน์ยังไงล่ะคะ พี่ทัศน์ไม่ซื่อสัตย์พี่ทัศน์กับคุณน้าหลอกลวงนกรพี่ทัศน์เป็นคนทรยศความไว้ใจที่นกรมีต่อพี่ เราจะต้องได้เจอกันในศาลแน่นอนค่ะเพราะนกรจะไม่มีวันยอมให้คุณน้ากับพี่ทัศน์ทำร้ายครอบครัวนกรอีกเด็ดขาดปล่อยค่ะ
ไม่ปล่อย คุยกับพี่ก่อน
ไม่คุยนี่พี่ทัศน์
จะไม่ปล่อยนกรเด็ดขาดเลย
ปล่อย
นกร
ถอยไปดีกว่าคุณไพทัศน์
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับมึง ไอ้บ้านนอกถอยไป
น้องหนูบอกแล้วไงว่าไม่อยากคุยกับคุณอีกอะ
มึงนั่นแหละที่ต้องถอยไป นกร คุยกับพี่ก่อน
ไปกันเถอะค่ะพี่เทพ เจอกันในศาลนะคะ
เจอกันในศาลเหรอ
สนับสนุนโดย The Mall Group
นกรปฏิเสธผม
แม่ไม่ยอมให้แกแพ้หรอก เข้าใจไหมแม่ไม่ยอม
น้องหนูไม่กลัวเหรอ ว่าสองแม่ลูกนั่น เขาจะมีแผนร้ายอะไรอีก
ไม่กลัวค่ะ ไม่เคยมั่นใจอะไรเท่านี้มาก่อนด้วย
เราจะทนกันไปได้นานสักเท่าไหร่ก็ทนกันไปเถอะเพราะความคิดถึงมันมาก